สวัสดีค่ะ Hej svenska by Nai Sweden ค่ะ คลิปนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของคำสรรพนามนะคะ หรือว่า pronomen นะคะเพื่อนๆค่ะแต่คลิปนี้นะจะคุยเรื่อง possessiva pronomen หรือว่าคำสรรพนามที่ใช้แสดงความเป็นเจ้าของนะคะเพื่อนๆค่ะเออยากเหมือนกันนะ possessiva pronomen กับสรรพนามที่ใช้แสดงความเป็นเจ้าของเนาะ อ่านั่นก็เอาข้อมูลมาจาก form i fokus del A นะครับเพื่อนๆขาเนาะ อ่าเรามาดูกันว่า possessiva pronomen เนี่ย tala om vem vilka eller vad som egen eller har något ก็คือเออการแสดงความเป็นเจ้าของอะไรเนาะ อ่าและที่สำคัญคือ การแสดงความเป็นเจ้าของเนี่ยมันจะไปสัมพันธ์กันกับคำ substantiv นั่นเองนะครับเพื่อนๆขา substantiv ก็มีคำกลุ่ม en นะกลุ่ม ett และก็ plural นั่นเองนะครับคือคำสรรพนามการแสดงความเป็นเจ้าของเนี่ยมันจะไปสัมพันธ์กันกับสิ่งของนะสิ่งของก็คือคำ substantiv นั่นเองนะ เรามาดูกันนะเพื่อนขา jag อ่าอันนี้คืออ่าเดี๋ยวนะถ้าเป็นอ่า อ่าช่องนี้ก็คือ en ord นะ en ord อันนี้คือ ett ord อันนี้ก็คือ plural ก็คือมากกว่าหนึ่งนั่นเองนะ อ่าถ้าเป็น jag เนี่ยถ้ากลุ่ม en ord เนี่ยคือเราจะใช้คำว่า min ถ้า ett ord เนี่ย mitt ถ้า plural เนี่ย mina ถ้า du du ก็คุณเนาะถ้าเป็นของคุณ อ่ากลุ่ม en นะ din กลุ่ม ett ditt อ่า plural dina นะคะ ส่วน hans ก็คือเขานะถ้าเป็นของเขาล่ะของเขาผู้ชายล่ะ อันนี้คือใช้คำเดียวกันเลยนะว่ากลุ่ม en กลุ่ม ett แล้วก็ plural ก็คือ hans แล้วก็เติม s ไปนะ hans นั่นเองนะใช้คำเดียวไปเลยเนาะ Hon ก็คือหล่อนผู้หญิงถ้าเป็นของหล่อนผู้หญิงล่ะอันนี้คือใช้คำเดียวกันเหมือนกันนะไม่ว่ากลุ่ม en กลุ่ม ett แล้วก็ plural นะใช้คำว่า hennes hennes นะเติม s ไป hennes นะเพื่อนๆค่ะเนาะ den แล้วก็ det แปลว่ามันนะถ้าเป็นของมันล่ะอันนี้คือใช้คำเดียวกันเลยนะใช้คำว่า dess dess นะครับทุกช่องเลยนะเพื่อนขานะ den กับ det ใช้คำเดียวกันเลยนะของมัน ถ้าเป็น man ก็คือใครคนใดคนหนึ่งถ้าเป็นของคนใดคนหนึ่งล่ะเราจะใช้คำเดียวกันเลย ens เติม s ไปนะ ens ens นะกลุ่ม en กลุ่ม ett แล้วก็ plural ใช้คำเดียวกันเลยนะครับเพื่อนๆขาทั้งหมดนี้เป็นของอ่าเขาเรียกอะไรของ singular นะมาดูของ plural บ้างนะ plural we we ก็คือพวกเราเนาะถ้าเป็นของพวกเราล่ะ กลุ่ม en จะใช้คำว่า vår vår ถ้ากลุ่ม ett vårt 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 ถ้า plural våra våra นะคะ แล้ว ni ล่ะ ni พวกเรา Vi พวกเรา ni พวกคุณเนาะ ni พวกคุณ พวกคุณ อ่าถ้าเป็นของพวกคุณล่ะ ถ้ากลุ่ม en นี่ใช้คำว่า er er เนาะ ถ้าเป็นกลุ่ม ett ใช้คำว่า ert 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 เนาะถ้าเป็น plural era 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 เนาะ ถ้า dom ล่ะพวกเขาเนาะ dom พวกเขา ถ้าของพวกเขาล่ะ ถ้าของพวกเขาคือใช้คำเดียวนะ ใช้คำเดียวคือคำว่า deras deras ทุกช่องนะ ไม่ว่ากลุ่ม en กลุ่ม ett แล้วก็ plural นะครับเพื่อนๆขาเนาะ ถ้าลองสังเกตก็คือถ้าคำไหนที่มันเปลี่ยนคือ jag du vi ni นะก็คือส่วนใหญ่คือคำที่ การเป็นเจ้าของการเป็นเจ้าของกลุ่ม ett จะลงท้ายด้วยตัว t นะลองสังเกตดูนะ mitt ditt vårt ert นะครับเพื่อนๆขานะคะ นี่นะคะเพื่อนๆขาการแสดงการแสดงความเป็นเจ้าของนะคะเออแต่ว่าคือเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันสักนิดดีกว่านะดูตัวอย่างในว่าจะผ่านนะดูตัวอย่างกันก่อนดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเรามาต่อกันอีก เรามาดูตัวอย่างเพื่อที่จะได้เห็นภาพกันดีกว่านะครับ อันนี้คือเอา jag ก่อนนะเพื่อนขา Jag har en katt Min katt är svart ก็คือฉันเนี่ยมีแมวหนึ่งตัว แมวของฉันสีดำ เห็นไหมนี่ของฉันนะ Jag ใช้คำว่า min เพราะว่า katt มันเป็นกลุ่ม en ord เนาะใช้คำว่า min ถ้าเป็น ett ord นะ Jag har ett bord Mitt bord är fint ก็คือฉันมีโต๊ะหนึ่งโต๊ะ โต๊ะของฉันสวยนั่นเองเห็นไหมเพราะอะไรเพราะว่า โต๊ะเนี่ยมันอยู่ใน ett ord เราจะใช้ mitt นั่นเองนะครับเพื่อนขาแล้วก็ถ้าเป็น plural ล่ะ Jag har två flickor Mina flickor är snälla เห็นไหมอันนี้คือฉันมี เด็กลูกผู้หญิงสองคนนะ แล้วก็ลูกผู้หญิงสองคนของฉันเนี่ย snäll พวกเขาเนี่ยคือ snäll แหละใจดีนะดีนะคือมันจะสัมพันธ์กันหมดนะ ถ้าเป็น mina flickor คือมันเป็น plural อันนี้ก็ต้องเป็น plural ด้วยอ่าแล้วก็ adjective ก็ต้องเป็น plural ด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆขานะ เหมือนกันนะครับเหมือนกันคือถ้า du เนี่ยคือ en ord เนี่ยเราจะใช้คำว่า din นะพวกขานี่ en pojke เห็นไหมเป็น din pojke Du ett ord ett ord เนี่ยคือ ett ord เนี่ยมันเป็น ett ord นะคือเราจะใช้คำว่า ditt นะ ถ้า du plural อันนี้คือ dina เห็นไหมมันมันจะสัมพันธ์กันว่ากันมันจะสัมพันธ์นะ ส่วนถ้าเป็น han hon อ่าอันนี้คือเราใช้คำเดียวกันคือมันก็ไม่สับสนนะไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม en ord ett ord หรือว่า plural นะใช้ใช้คำเดียวเลยเนาะก็คือเติม s ไปนั่นเองเนาะก็คือน่าจะไม่มีปัญหา Vi vi ก็เหมือนกันคือผันไปนะคือถ้าเป็น en ord ก็ใช้ vår ยกตัวอย่าง vi har en bil พวกเรามีรถหนึ่งคัน Vår bil är gammal ก็คือ รถของพวกเราเนี่ย เก่า อันนี้คือ ett ord นะ Vi har ett hus. Vårt hus ligger i Åre ก็คือ พวกเราเนี่ยมีบ้านมีบ้านหนึ่งหลัง บ้านของพวกเราเนี่ยตั้งอยู่ที่โอเรนั่นเอง Vi har två cyklar. Våra cyklar är bra ก็คือพวกเราเนี่ยมีรถจักรยานสองคัน รถรถจักรยานของพวกเราอ่ะดี เห็นไหมนี่คือมันสัมพันธ์กันนะเพื่อนขาเนาะ Ni ก็ทำนองเดียวกันนะครับเพื่อนขา ni ก็ทำนองเดียวกันเนาะ Ni ถ้าเป็น en ord เป็น er ni ถ้า ett ord ert นะ ni ถ้าเป็น plural era แสดงความเป็นเจ้าของ era นะครับเพื่อนๆขาเนาะ เอาแล้วก็ dom ส่วน dom เนี่ยคือมันจะใช้คำเดียวกับอ่าคือคำเดียวกันเลยนะทั้งสามกลุ่มก็คือน่าจะไม่มีปัญหาเนาะไม่ว่าจะเป็น en ord ett ord หรือว่า plural ก็ใช้คำเดียวก็คือ deras นะของพวกเขานั่นเองนะ deras ของพวกเขาทั้งสามช่องเลยนะครับเพื่อนขา นี่นะครับเพื่อนๆขาเนาะการแสดงความเป็นเจ้าของของคำสรรพนามหรือว่า possessiva pronomen เนี่ยมันจะผันนะมันจะผันไปตาม คำ substantiv นะ substantiv substantiv ก็มี en ord ett ord และก็ plural นั่นเองนะครับเพื่อนๆขาเนาะ ถ้าเราใช้บ่อยๆส่วนส่วนส่วนใหญ่ถ้าคำไหนที่เราใช้บ่อยๆอย่างเช่น jag นะถ้าเป็นของฉันก็คือ min mitt mina คือเราก็คือจำได้นะคือถ้าเราใช้บ่อยๆเนี่ยเรามันจะจำได้นะครับเพื่อนขา นี่นะครับเพื่อนขาส่วน ใน ในลองดูว่ามันจะมีอีกหรือเปล่านะหน้าที่ของอ่า pronomen นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันคลิปหน้าว่าไหนจะทำคลิปไหนนะคะคลิปนี้ไหนหวังว่าจะมีประโยชน์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเฮโด